ฉันก็นึกว่าไปไหนกัน อะไรลูกว่าไง
แม่คะ
อีมารวย ตัวมึงเล็กมากมั้งน่ะ ฝังตัวอยู่ในฝา ตะกี้เป็นฝีมือของใคร ของเจ้าใช่ไหม ฝีมือเจ้าใช่ไหม แน่